สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่าถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยันยันกดเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคนเล่นใหญ่เกินเบอร์หรือเปล่าก็ต้องรอดูกันนะคะแต่ดิฉันเป็นห่วงอยู่นิดนึงเห็นว่าจะไปหาทนายตั้ม ก่อนจะไปหาทนายตั้มปรึกษาอีธานนะคะอีธานจะรู้ดีเพราะเคยเป็นแขก VIP ของทนายตั้มอย่าไปปรึกษาไอ้ขาหมูค่ะ ไปฟังกันค่ะว่าใครกำลังเล่นใหญ่
แล้วผมก็ได้มีการส่งข้อมูลของป้าทอถุงไปให้พี่สาวอยู่ต่างประเทศเขาดูหมดแล้วเห็นหมายเรียบร้อยผมแจ้งจริงครับ แล้วของผมไม่มีประจำวันหลักฐานครับของผมประจำวันคดีครับร้องทุกข์กล่าวโทษถึงที่สุด ดำเนินคดีถึงที่สุด
อันนี้ขอตั้งคำถามนิดนึงนะคะว่ามีความจำเป็นอะไรจะต้องส่ง อะไรข้อมูลอะไรไปให้พี่สาวที่อยู่ต่างประเทศดูเพื่อจะยืนยันอะไรคะ พี่สาวที่อยู่ต่างประเทศเขาจะยืนยันนั่งยันให้ได้ไหมว่าฉันได้เห็นหมายฉันได้นั่นได้นี่จริงๆไม่ต้องยืนยันก็ได้ค่ะทุกคนเชื่อก็รอหมายอยู่รออยู่ค่ะทุกคนเชื่อ ว่าคุณน่าจะไปดำเนินคดีอะไรจริงๆก็รอหมายอยู่ค่ะรอหมายอยู่นะ
นี่ผมให้เวลาป้าทอถุงอีก3 วันพรุ่งนี้เหมือนกันคดีป้าทอถุงให้เวลาอีก3 วัน แล้วผมมีการนัดแนะกับทางพี่นาทีแล้วค่อยบอกเจ้าแล้วนะพี่นาทีที่โทรมาหาบูมเมื่อกี้ขอบคุณพี่นาทีนะครับ พี่นาทีกับผมจะไปที่สำนักงานทนายตั้มครับ เดี๋ยวผมหาวันก่อนผมอาจจะเอาตั๋วเครื่องบินไปแล้วอาจจะต้องรบกวนให้พี่นาที มารับหรือเปล่าหรือว่าเจอกันที่นู่นก็ได้ครับก็ขอบคุณพี่นาทีนะครับพี่นาทีก็จะเอาคลิปวิดีโอที่ป้าบานเนี่ยมีการไปด่าแม่เขานะครับเดี๋ยวลงไปเองเลยผมลงไปเองผมบอกเลยเดี๋ยวให้แอดมินผมจองให้ไอ้โมดอดีตแอดมินผมมาจองตั๋วเครื่องบินให้แล้วขึ้นไปที่สนามบินดอนเมืองแล้วก็ให้อาจจะขึ้นรถแท็กซี่ไปที่เพราะว่ามันจะของสำนักงานของพี่ตั้มอยู่แถวกระทุ่มแบนอยู่บ้านใกล้กับบ้านพี่นาทีก็พี่นาทีติดต่อมาแล้วเดี๋ยวผมบอกวันพี่นาทีแป๊บเดียวครับเดี๋ยวเราลงไปเพราะฉะนั้นพี่ๆใครที่มีคลิปของป้าบานเนี่ยครับที่ไปด่าพ่อล้อแม่ใครรบกวนพี่ๆส่งมาให้บูมหน่อยนะผมจะได้รวบรวมทั้งหมดนะครับแล้วก็จะเอาคลิปที่เขาด่ายายสมควร คลิปที่ด่ายายสมควรแล้วก็เอาคลิปที่เนี่ยแหละครับคลิปล่าสุดผมดูดไปหมดแล้วครับ ดูดไปหมดทุกคลิปแล้วครับด่ายายสมควร
โอเคค่ะน้องบูมใจเย็นๆนะลูกใจเย็นๆนิดนึง บูมบอกว่าไอ้ขาหมูโทรมานัดแนะกันว่าจะพากันไปหาทนายตั้ม บ้านไอ้ขาหมูอยู่ใกล้ๆสำนักงานทนายตั้ม ตกลงใครอยู่ใกล้สำนักงานทนายตั้มคะ ไอ้ขาหมูอยู่แถวแถวศาลายา ฟักกิ้งก้อยอยู่แถวแถวลาดกระบังอะไรขึ้นมาทางโซนนี้ ไอ้ไหลบอกว่า บ้านอีก้อยอยู่ใกล้สำนักงานทนายตั้ม ไอ้ขาหมูบอกว่าบ้านมันอยู่ใกล้สำนักงานทนายตั้มแต่บ้านอีก้อยกับบ้านไอ้ขาหมูมันอยู่กันคนละโยชน์เลยนะคะ ดูเหมือนมันจะอยู่กันคนละฟากฝั่งฟากฟ้าเลยนะ ทีนี้เอาอย่างนี้ ถ้าบูมจะไปหาทนายตั้มบูมไปปรึกษาอะไรไอ้ขาหมูรู้หรือเปล่าว่าทนายตั้มเป็นคนทำคดีโกงแชร์ของไอ้ขาหมูเป็นคนโทรไปเร่งตำรวจให้ รู้หรือเปล่าว่ามันให้ อาของเมียที่เป็นตำรวจประสานงานกับทนายตั้ม พยายามจะขอลด เงินที่ทางฝ่ายโจทก์เรียกร้องว่าถ้าจ่าย คืนมาเงินที่โกงไปจ่ายคืนมาก็จะถอนคดีให้มันพยายามจะติดต่อจนดิฉันต้องบอกทนายตั้มว่าไอ้นี่มันด่าตั้มอยู่ประจำนะตั้มถึงบอกงั้นผมไม่ยุ่งป้าจัดการไปเลย รู้หรือเปล่าคะ แล้วถ้าจะไปหาสำนักงานทนายตั้มควรจะปรึกษาอีธานกับ MI6 ไม่ดีกว่าเหรอสองคนนี้เขาบอกว่าเขาเคยเป็นแขก VIP ในการเปิดสิทธา Law Firm เขาเป็นแขก VIP เพราะฉะนั้นเขาจะรู้ว่าสำนักงานทนายตั้มอยู่ที่ไหนที่กระทุ่มแบนไม่มีสำนักงานแล้วค่ะ ที่กระทุ่มแบนไม่มีสำนักงานแล้วตอนนี้ทนายตั้มมีสำนักงานเดียวก็คือสิทธา Law Firm แต่รับงานได้ทั้งสองอย่างคือเป็นทั้งของมูลนิธิด้วยถ้ามีเคสอนาถามาเคสขอความช่วยเหลือมาก็ทำตรงนั้นด้วย อยู่แถวสาทรใต้ตึกอะไรนะเอ็มพายอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะไป search ดูก็แล้วกันนี่รีบบอกก่อนกลัวเดี๋ยวเลยไปถึงกระทุ่มแบนแล้วมัน จะเสียเวลาเปล่าๆ <laughs> หลงทางเสียเวลาหลงไอ้ขาหมูเสียอนาคตค่ะรับรองว่าเสียอนาคตแน่นอนถ้าจะไปดิฉันแนะนำว่าน้องบูมไปคนเดียวดีกว่า เพราะว่าถ้าไปกับไอ้ขาหมูเนี่ย มีสิทธิ์ที่จะ โดนตะเพิดออกมานะคะ เพราะทนายตั้มรู้จักไอ้ขาหมูรู้ชื่อเสียงไอ้ขาหมูอยู่นะ รู้อยู่ว่ามันเป็นคนของใคร จำคลิปทนายตั้มได้ดูคลิปที่ไอ้ขาหมูกับไอ้พวยขึ้นไลฟ์ด้วยกันแล้วก็มาเยาะเย้ยถากถางหน้าตาทนายตั้มทำนองว่าอุ้ยรออุ้ยคือทำนองว่าศัลยกรรมพลาสติกมาเขาได้ดูคลิปนี้นะคะแล้วเขาก็น่าจะจำหน้าไอ้คนส้นตีนอย่างนี้ได้ดังนั้นน้องบูมคิดดูดีๆนะลูก แต่ไม่ห้ามนะ อยากไปก็ไปเพราะบอกเลยว่ากิจการของป้าไม่เกี่ยวอะไรกับตั้ม เวลาตั้มทำอะไร ก็ไม่เกี่ยวอะไรกับป้าถ้าเขาขอความร่วมมือขอความช่วยเหลือมาช่วยได้ช่วยแต่เราไม่มีใครไปก้าวก่ายอะไรกัน ต่างคนต่างทำงานของตัวเองไป เพราะฉะนั้นถ้าคิดว่าฉันด่ายายสมควรด่าแม่ไอ้ขาหมู ไปฟ้องอะไรทนายตั้มไปฟ้องศาลค่ะฟ้องศาลพระภูมิก็ยังดีจุดธูปแช่งค่ะ ดูจะ work กว่านะ แต่ถ้าคิดว่าอุ๊ยเอาทนายตั้มขึ้นมาอ้างแล้วฉันจะต้องกลัวฉันจะต้องหยุดไม่ปกป้องสาวิตรีไม่ยืนอยู่เคียงข้างสาวิตรีคิดผิดค่ะ คิดผิด ฉันไม่เคยทิ้งตั้มยังไงฉันก็จะไม่ทิ้งสาวิตรีแบบนั้นเหมือนกัน
เอ้ย แล้วเมื่อวานนะครับ กูขอท้ามึงเลยอีเสียศูนย์นะมึงวัดกับกูได้เลย กูบอกเลยว่าถ้าตำรวจไม่สามารถที่จะสั่งให้ ตัวของ มึงเนี่ย ให้มึงสั่งให้อีฝรั่งเศสเนี่ยลบได้นี่นะ ถึงผู้บังคับบัญชาแน่นอน ใช้สิทธิประชาชนไง ห้องสอบสวนมันคือความลับไง อย่าคิดนะเสียศูนย์ว่าตำรวจไม่เอาเรื่องเธอแล้วจะจบตำรวจไม่อยากมีอะไรมากมายวันนี้ผมนัดกับนักข่าวอมรินทร์แล้ว เรามีการติดต่อนักข่าวอมรินทร์ออกข่าวไม่ออกข่าวไม่สนใจผมเรียกนักข่าวมาก่อน โทษทีนะตอนแรกว่าจะเอานักข่าวมาทีนี้ เขาไม่อยากให้เป็นเรื่องใหญ่ ผมก็เลยงั้นพี่ต้องลงไปเตือนป้าถอถุงก่อนเย็นนี้เลยแล้วก็คือเราไม่ได้ต้องการบีบพนักงานสอบสวนนะพี่ๆคือผมให้ตำรวจคนนี้คือเขาจะลงไปหาป้าถอถุงแล้วก็ให้ตำรวจคนที่รับเรื่องเมื่อวานเนี่ยตอนวันนี้พี่แกไปทำภารกิจที่วัดหมื่นหินแล้วก็ต่อสายตรงคุยกันแต่ว่าคลิปวิดีโอทั้งหมดเนี้ยนำเข้าไลน์กลุ่มเรียบร้อยแล้วก็อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับนิทานที่ผมเล่าเมื่อวานนะอันนี้คือความจริงนะแล้วก็ผมเอาคลิปน้าแต่นะครับมีการส่งกับทางเจ้าหน้าที่หมดแล้วครับ ส่งหัวหน้าสอบสวนหมดแล้วส่งหัวหน้าพนักงานสอบสวนแล้วนะครับเรามีไลน์กันอยู่หัวหน้าพนักงานสอบสวนหนึ่งแล้วก็ ไลน์ของ เจ้าของคดีที่อีเสียศูนย์แอบถ่ายเมื่อวานเราส่งไปหมดแล้วเรียบร้อยแล้ววันนี้เราไปย้ำอีกว่าคุณต้องลงขอให้พี่ๆลงไปพื้นที่ไปเตือนแกแล้วผมก็บอกกับพี่ตำรวจทั้งสองท่านนี้ว่าผมขอเวลาอีก3วันพี่ถ้า3วันถ้าพี่ไม่สามารถที่จะไปบอกโทรศัพท์หาอีเสียศูนย์ได้ให้มันสั่งลบคลิปอยู่ใช้ป้าฝรั่งเศสลบคลิปเนี่ยถ้าเกิดว่าสั่งไม่ได้
ดูเล่นใหญ่กันเยอะนะคะเรื่องแค่นี้ดูเล่นใหญ่กันเยอะแต่ไม่เป็นไรค่ะถ้าทางตำรวจขอมา ขอผ่านสาวิตรีมาว่าให้ ลบเอาภาพนั้นออกดิฉันทำให้ได้ค่ะยินดีให้ความร่วมมือเสมอ แต่ถ้าสั่งบังคับอาจจะไม่ได้นะคะ อาจจะไม่ได้นะคะ แต่ถ้าขอความร่วมมือมาดิฉันเบลอภาพทั้งหมดได้สามารถใช้โปรแกรมทำได้ดิฉันไม่ต้องจำเป็นต้องลบทั้งคลิปค่ะตัดออกได้เบลอภาพทั้งหมดได้เปลี่ยนปกได้ทำได้ค่ะทำให้ได้บอกแล้วว่าถ้าตำรวจนายนั้นจะต้องเดือดร้อนเพราะดิฉันพร้อมจะรับผิดชอบ
อ๋อฝากพี่เตือนแกหน่อยนะครับเพราะว่า ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็คงจะไม่ได้ยินยอมนะเพราะว่า คนที่พาไปด้วยเขามีการไป ถ่ายรูปติดแกแล้วก็รูป ตำรวจนะครับก็ยังไงก็ฝากเตือนๆกันหน่อยนะครับพี่ ฝากเตือนแกหน่อยนะเพราะว่าตอนนี้แกน่า จะเชื่อฟัง คนที่พาไปนั่นแหละครับก็รู้นิสัยกันอยู่นะพี่นะคนอยู่ในหมู่บ้านว่าใครเป็นยังไงอันนี้ผมอยากจะฝากพี่ไปเตือนแกนะผมจะยังไม่วางรูปคดีอะไรนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าแกไม่ลบภาพอยู่ในชุมชนผมก็จะดำเนินคดีแกต่อไปครับพี่ฝากนี่เด้อเอ้ยเด้อน้องกะ ตามจริงก็ไม่ได้อยากอีหยังดอกแต่ว่าก็ฝากเอื้อยนี่แหละในฐานะที่เป็นพี่สาวแกก็เตือนแกหน่อยนะครับขอบคุณครับ
ดูเหมือนบูมจะรวมคดี มั่วๆสักหน่อยนะคะ ทั้งเรื่องถ่ายรูปทั้งเรื่องโพสต์ชุมชน บูมเป็นคนกำชับเองว่าอย่าลบโพสต์นะ ตอนนี้มาฝากไปบอกพี่สาว ของป้าถอนดิฉันก็ไม่ทราบว่าป้าถอนมีพี่สาวอยู่ต่างประเทศฝากบอกพี่สาวของป้าถอนให้เตือนป้าถอน ว่าถ้าไม่ลบโพสต์ชุมชนจะเอาเรื่องตกลงบูมต้องนึกก่อนนะลูกว่าหนูเนี่ยต้องการอะไรกันแน่ ตอนแรกท้าทายเขาอย่าลบนะ เราก็เลยบอกป้าถอนว่าป้าถอนก็ไม่ต้องลบถ้าลบก็เดี๋ยวจะไปเข้าทางเขาอีก ก็ไม่ต้องลบก็ปล่อยไว้อย่างนั้นมีอะไรก็ไปสู้กันก็แล้วกันมาตอนนี้ไปเที่ยวบอกคนนู้นคนนี้ว่าให้ไปบอกป้าถอนหน่อยว่าถ้าไม่ลบเดี๋ยวจะเอาเรื่องจนถึงที่สุดตกลงบูมต้องการอะไรอะ บูมต้องการอะไรบูมไปแจ้งความไว้แล้วลบไม่ลบ ถ้าลบไปแล้วบูมจะ ถอนแจ้งความหรือยังไง แล้วทำไมตอนแรกถึงบอกว่าอย่าลบนะ ตอนนี้มาอยากให้ลบต้องการอะไรคะ ต้องการอะไรต้องการให้เห็นว่าเธอกลัวฉันใช่ไหมเห็นไหมเพราะฉันบอกว่าฉันจะไม่แจ้งความเธอ ถ้าเธอลบอดีออกเธอก็ทำตามต้องการแค่นั้นเหรอคะถ้าต้องการแค่นั้นดิฉันว่าถ้าต้องการจะแค่รังแกกันก็ ไปให้สุดกันเลยดีกว่า ก่อนปิดคลิปเตือนอีกนิดนึงนะคะเตือนอีกนิดนึงว่าถ้าจะไปหาทนายตั้มอย่าไปกระทุ่มแบนค่ะ ที่กระทุ่มแบนน่าจะมีแต่ครอบครัวคุณแม่ น้องสาวของทนายตั้มที่อยู่ ทนายตั้มสำนักงานไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้วนะคะ ไปเดี๋ยวจะไม่เจอใครจะเสียเที่ยวซะเปล่าๆนะคะไปปรึกษาคุณอีธานค่ะว่าทนายตั้มสำนักงานสิทธาลอเฟิร์มอยู่ที่ไหนอย่าไปปรึกษาไอ้ขาหมูไอ้นี่มันไม่รู้อะไรหรอกค่ะ